THAIMART MEGA SALE 2025 ลดบ้าท้าช็อป ลดใหญ่กลางปี 2568 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ นายธเนศ ตั้งศรีสุข กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยมาร์ทกรุ๊ป เป็นประธานกล่าวเปิดงานTHAIMART MEGA SALE 2025 ลดบ้าท้าช็อป ลดใหญ่กลางปี 2568 พร้อมด้วย นายวิเชียร แสงวิวัฒน์เจริญ ประธานมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์ และนายสุรชัย วณิชปกรณ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ ดร.รดี ธนารักษ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ตัวแทนจากหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์และ YEC พร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมงานในครั้งนี้ นายธเนศ ตั้งศรีสุข กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยมาร์ทกรุ๊ปจำกัด กล่าวว่าสำหรับงานTHAIMART MEGA SALE 2025 ลดบ้าท้าช็อป ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ถึง 2 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่ม การจัดงานในครั้งนี้ทางไทยมาร์ทได้นำสินค้าไอทีและเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ชั้นนำชนิดต่างๆ มาจัดโปรโมชั่นมีกิจกรรมทุกวันทั้งลดแลกแจกแถม หรือการจัดกิจกรรมเพื่อให้บุคคลภายนอกสามารถเข้าร่วมได้อาทิสาธิตการทำอาหาร กิจกรรมดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก นอกจากประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์แล้ว ทางจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเข้าร่วมชมและเลือกดูสินค้าได้เช่นกัน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วย ประสิทธิ์ พึ่งสุข news24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน